ชมครับ ภาพวงจรปิดมาแล้วนะฮะจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ ประมาณ 3:43 นาทีครับจะมีเจ้าหน้าที่2คนซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลของทางตลาดนัดจตุจักร คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่ไหมฮะเอาใหม่ทีมงานเอาใหม่ขออีกรอบ มันมีไฟแวบขึ้นมา นี่ ไฟแวบขึ้นมาปุ๊บ เจ้าหน้าที่ท่านหนึ่งบอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟช็อตเว้ยไฟช็อต เสร็จปุ๊บเดินไปดูกัน2คน ซึ่งอันนี้จะตรงกับที่เสียงบอกเล่าจากเจ้าของร้านค้านะว่ามันเป็นร้านหัวมุมไม่ร้านหัวมุมจริงๆคุณผู้ชมดู เดินไปแล้วนะฮะอันนี้คือไฟวาบมาแล้ว นับจาก 3:43 นาที ไวมากคุณผู้ชมฮะ แป๊บเดียวเดี๋ยวคุณผู้ชมดูตามเวลาแล้วก็ภาพประกอบไป ไฟมันกลายเป็นไฟไหม้ใหญ่เลย นี่เริ่มตกใจแล้วนะฮะพอ47ปุ๊บเริ่มมาหาอุปกรณ์จะดับเพลิงแล้ว หลังจากนั้นมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งไปเอาถังดับเพลิง เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะฮะพยายามจะโทรศัพท์ประสานกันแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งจะมาที่ตู้สีแดงที่อยู่ฝั่งขวาเนี่ยเป็นตู้ใส่ถังดับเพลิงแต่เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่อีกคนเอาถังดับเพลิงจากข้างนอกมาอีก นี่คนแรกพยายามจะทุบก่อนทุบไม่ออก คือคาดว่าเสียงปลายสายโทรศัพท์เนี่ยบอกให้มาทุบละนี่เห็นไหมฮะเจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งเอาถังมาแล้ว แล้วเอาถังนี้ทุบเลย ฝั่งซ้ายสุดจะเป็นเจ้าหน้าที่ผู้หญิงนะครับ ซึ่งคอยที่จะประสานทางโทรศัพท์อยู่เหมือนร้องขอความช่วยเหลือจากทางเจ้าหน้าที่และจากทางพนักงานดับเพลิงแล้ว